วันนี้ไม่ต้องไปขออะไรจากใครนะโยม ขอแค่ยิ้มให้ได้กับทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตก็พอ แม้บางเรื่องคนอื่นเขาจะร้องไห้ แต่ถ้าเรายิ้มได้ ก็คงไม่ต้องไปขออะไรจากใครแล้วล่ะ เพราะแต่ละเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต วันนี้ก็คงเจอเรื่องที่ไม่ถูกใจพอสมควร แต่ถ้าใจเราตั้งไว้ผิด ว่าเรื่องนั้นต้องได้ดังใจต้องถูกใจ ก็ต้องเตรียมพื้นที่ไว้ ว่าจิตใจจะต้องเกิดความเสียใจเพราะเราตั้งใจไว้ผิด คิดว่าทุกเรื่องต้องได้ดังใจ แต่ทุกเรื่องเขามีธรรมชาติของเขา แต่เมื่อเราคิดจะให้ได้ดังใจพอไปเจอเรื่องที่ไม่ถูกใจก็เกิดความเสียใจ ธรรมชาติของทุกอย่างเขาเป็นไปโดยธรรมชาติ แต่ถ้าเราตั้งใจไว้ผิดผิดจากธรรมชาติว่าทุกอย่างต้องได้ดังใจเสมอ ก็ต้องเตรียมพื้นที่สำหรับความเสียใจ แต่วันนี้แค่ขอว่า ไม่ต้องไปขออะไรจากใคร ขอให้เรายิ้มได้กับทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แม้คนอื่นเขาจะร้องไห้กับเรื่องนั้น แต่เรายิ้มให้ได้ก็พอ รอยยิ้มเป็นยาที่ดีที่สุด แต่ถ้าเรายิ้มไม่ยอมหยุด สิ่งที่เราต้องการที่สุด อาจจะต้องเป็นยานะโยม ยิ้มแต่พอสมควร เพื่อให้ชีวิตนี้ อยู่ได้ยังมีความสุขเท่านั้นก็พอ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ